สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแพ็คคู่ หนุ่มตีแพ็คคู่ครับ คันหนึ่งอยู่ข้างล่าง อีกคันหนึ่งอยู่ข้างบน SANY SY 204นี่ลอกคลองอย่างนี้จะได้ลึกมากครับ ลึกไม่ลึกดูเอาพี่น้อง ยืนรถนี่สองชั้นเลย หรือว่า ถ้าวัดนี่6 เมตร 7 เมตรนะครับ เขียวๆนี่เป็นข้าวนะครับข้าวหวาน วิวสวยครับวิวสวย แพ็คคู่ครับ SANY SY 204ค่าตัวนี่แพ็คคู่นี่ ถ้าผ่อนเสร็จน่าจะ เบียดเบียด7 ล้านนะครับเบียดเบียด7 ล้าน ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ งานลอกคลองอย่างนี้ก็ต้องใช้ใหญ่ๆครับ ถ้าใช้120ก็ไม่ได้ เอื้อมไม่ถึง ดูหลายๆมุมครับ เนี่ย กดข้างล่างนะครับ ก็คล่องตัวดีครับนะ K3B นี่ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับด้วยล่ะครับ ซูมิชิ CM50 158พลังม้า จัดให้ดูกันเต็มอิ่มครับ เอาร่มมาพี่น้อง ว่าอากาศร้อนมากเมื่อกี้หลบฝนไป เอาร่มมาก็เย็นหน่อยแหละ รีวิวไม่ค่อยเหนื่อยครับ สนใจSANYก็สอบถามได้นะครับ 0982723752 ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลัง โอ้ ปูทางไปด้วยครับ ไม่งั้นจะลื่น จมไม่มีจมครับนะ จะลื่น รถขุดขนาด 20 ตันพี่น้อง ดูใบแท็กเขา 80 รองรับการกระดกอย่างดีครับ โดย roller 7 ตัว carrier 2 ก็ การดูแลรักษาเนาะ ดูแลรักษารถไม่ค่อยได้พูดนานแล้ว ก็ทุกๆ 500 ชั่วโมงจะมีทีมงานช่างจากSANYครับมาดูแล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว แล้วก็กรอง ดักน้ำเช็คนะครับ ล้างแล้วก็ กรองน้ำมัน ดีเซล พอ 1,000 ชั่วโมงก็จะเปลี่ยน น้ำมันตัวเดินครับโปสวิง แล้วก็ทุกๆ 500 ชั่วโมงก็จะ อัดนะครับเอวนี่ไม่ต้องอัดทุกวันนะพี่น้อง ถ้าอัดเยอะซีลจะรั่วครับนะ รถใหม่นี่ 500 ชั่วโมงอัดสัก 4-5 ปื๊ดพอ อย่างอื่นก็อัดจระบีพี่น้องแล้วแต่ท่านเลย เช้าเย็นหรือว่า เช้าบ่ายแล้วแต่ เจอดินแข็งถ้ามีเสียงร้องก็อัดครับ รถเราจะได้ อยู่กันยาวๆ ส่วนน้ำคงไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามีการ เรื่องความร้อนเรื่องอะไร รถใหม่ไม่มีปัญหา ก็ดูที่หน้าปัดนะครับ ส่วนแอร์ก็ต้องเคาะฟิลเตอร์ด้วยครับ ไม่งั้นจะตันก็คอมจะพังเร็ว สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จะเห็นใน YouTube หรือว่าเพจนะครับ หรือว่า Facebook ชาติเจริญทรัพย์ เกี่ยวเครื่องจักรหนัก ท่านใดที่มีรถเก่าหรือว่าต้องการปรึกษาซื้อรถใหม่นะครับ รถเก่าที่ปล่อยไม่ออกก็บอกครับ เดี๋ยวจัดให้ 0982723752 รถเล็กรถใหญ่ก็ช่วยกันไปครับนะ 7 นาทีพอครับ คนขับรู้ว่าคนขับจะนิ่งอยู่ ใส่จะ รับโทรศัพท์อยู่ครับจบด้วยแพ็คคู่นมตี SANY SY200C สนใจสอบถามได้ครับ หรือว่าเข้าไปดูการทำงานได้ที่เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ